ตามจริงนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อคือ ถ้าผมได้พบลูกหลาน ทางนางสุชาดานางวิสาขา นะครับส่วนใหญ่ก็จะเจออยู่วัด แต่เที่ยวนี้มาอยู่ศูนย์การศึกษาพิเศษ ก็เลยบ่งบอกว่า ในเรื่องของบุญในเรื่องของผู้ใจบุญสุนทาน ในเรื่องที่อยากจะทำบุญให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ไม่จำเป็นต้องอยู่ใน วัดเสมอไป โรงพยาบาลก็สามารถ ไปบริจาคไปทำบุญด้วยได้โรงเรียนนะครับอะไรต่างๆท่านสามารถที่จะทำประโยชน์ อันนี้เป็นสิ่งที่งดงามเพราะว่าเจอกับ ท่านคหบดีท่านผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ในงานวัดงานบุญทั้งนั้น นะครับมันเลยเป็นโอกาสมงคล แล้วก็มาตอบแทนให้นะครับมาดูแลในส่วนของ ผู้ปกครองของเรานี่แหละ นะครับเพราะว่าเราดูแล เด็กพิเศษครับ เด็กพิเศษ เจ้าหน้าที่สำนักพุทธมานี่นะครับสี่ห้าคนในส่วนใหญ่ก็มีลูกหมดแล้ว รวมทั้งผอด้วย ขนาดไม่พิเศษก็เลี้ยงดูนะกว่าจะโต แต่พวกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย ผู้ปกครองที่นั่งอยู่ตรงนี้นี่ ต้องมีหัวใจที่กล้าแกร่งแล้วก็พิเศษกว่าคนปกติที่จะดูแลบุตรหลานพิเศษได้ ผมคิดแบบนี้นะ เพราะว่าผมปีที่แล้วผมมาเห็นน้องอันดาเนี่ยนะครับคุณตาเนี่ย พามาประจำเลยนะก็ดูแลอย่างดีเลย นะครับเห็นได้หลายท่านบางทีก็จำไม่ได้ นี่แหละครับ มันเป็นโอกาสพิเศษแล้วก็ของคนพิเศษหัวใจพิเศษที่จะมอบให้บุคคลคนพิเศษแล้วก็ ผู้ปกครองที่นั่งอยู่ตรงนี้นี่ครูบาอาจารย์ที่ดูแลอยู่ตรงนี้ผมว่าหัวใจท่านเยี่ยมมากเลย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือคณะสงฆ์จังหวัดนครราชสีมาธรรมยุทธ์ ท่านมีภารกิจเยอะแยะมากมายครับ ภารกิจของงานการคณะสงฆ์งานการปกครอง อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายแต่ว่าท่านก็ไม่ลืมในส่วนของลูกศิษย์ลูกหา ไม่ลืมเด็กไม่ลืมเยาวชนนะครับโดยเฉพาะศูนย์การศึกษาพิเศษตรงนี้ที่ท่านผอ.นะครับท่านดูแลอยู่ตรงนี้อยู่ท่านก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษด้วย นะครับเป็นความเมตตาของคณะสงฆ์จังหวัดนครราชสีมาธรรมยุทธ์ที่ท่านมองตรงนี้แล้วก็ท่านเห็นตรงนี้นะครับก็เลยว่า สำนักพุทธไม่มาไม่ได้ครับหลวงพ่อท่านมาอยู่ตรงไหนเราก็มาสนองงานมาดูแลช่วยท่าน เพราะว่าภารกิจท่านเยอะแยะมากมาย ภารกิจผมก็เยอะแยะมากมายเหมือนกันแต่ว่าด้วยว่ามาศูนย์การศึกษาพิเศษก็เลยต้องมาในวันนี้นะครับขอกราบนมัสการกราบกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณท่าน ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคท่านเจ้าคณะจังหวัดท่านเจ้าคณะอำเภอกองงานเลขานุการ ที่ท่าน รวบรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นจตุปัจจัยผมอยู่ในไลน์กลุ่มคณะสงฆ์ส่งมาส่งมานะครับบางทีก็พระจากต่างตำบล ต่างอำเภอนะครับก็ระดมระดมมาเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองนี่แหละอันนี้ก็คืออยากจะเล่าว่า ทางคณะสงฆ์ให้ความสนใจ นะครับแล้วก็ให้ความสำคัญเพราะว่าเด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้าจะพิเศษหรือไม่พิเศษ ท่านก็คือต่อไปนี่รุ่นเราจะหมดไปแล้วครับก็จะมีรุ่นเล็กๆนะครับลูกหลานเรานี่แหละจะได้เป็นกำลัง เป็นทรัพยากร บุคคลที่มีทรงคุณค่าให้กับประเทศชาติบ้านเมืองของเราต่อไปนะครับก็ในโอกาสนี้ก็กราบนมัสการ ส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่มาให้ความสำคัญให้กับเด็กตาดำๆพิเศษในวันนี้ให้กำลังใจผู้ปกครอง ให้กำลังใจท่านผู้อำนวยการศูนย์ นะครับรวมทั้งครูบาอาจารย์ที่ช่วยกันดูแล แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของคณะสงฆ์ นครราชสีมาธรรมยุทธ์ของเรา นะครับส่วนราชการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดวัฒนธรรมจังหวัดศึกษาจังหวัดสาธารณสุขจังหวัดนะครับก็เป็นหน่วยงานสนับสนุนก็ โดยเฉพาะสำนักพุทธนะครับที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือพร้อมที่จะสนับสนุน ในเรื่องของ กิจกรรมในเรื่องของ โครงการอะไรต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนนะครับก็ จะให้การสนับสนุนมีอะไรก็สามารถที่จะบอกกล่าวนะครับติดต่อหากันท่านผู้ปกครอง บางทีอยากจะนำลูกไปเข้าสู่ธรรมะเข้าไปวัดเป็นกิจกรรมนะครับส่งเสริมทางพุทธศาสนาอันนี้ก็ก็ยินดีนะครับก็ขอบพระคุณ ทุกท่านทุกภาคส่วนอีกครั้งหนึ่งครับขอกราบขอบพระคุณครับ